ตอนนี้นะคะนัตตี้ตื่นแต่เช้ามาแล้วก็ใส่ชุดเหมือนคุณแม่เลยนะเป็นโปโล โปโลชุด หนูกำลังพับ ผ้าห่มเป็นรูปนิสนีย์ นะคะมีสองอัน พับทีละอัน อุ๊บ แม่คะวางไหนอะ
ตรงบนได้เลยค่ะ อ่าวางให้เรียบร้อย หมอนข้างวางยังไงคะ หมอนข้างวางให้เรียบร้อย เรียงเรียง
วาง
เรียงไงก็ได้อ่ะแล้วแต่หนูเรียงเลยค่ะ เรียง เรียงสวยๆค่ะ เออให้เรียบร้อยแล้วก็ผ้าห่มพับขึ้นมาให้เรียบร้อย
ผ้าห่ม
เออเดี๋ยวผืนใหญ่แม่ช่วย
อันนี้ผ้าห่ม
แต่อันนั้นของหนูเนี่ยหนูต้องพับเอง
อุ๊บ อย่างนี้เหรอคะ
ค่ะ
แม่คะช่วยหน่อย ไหนของ เออ